ธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกระผมนายรวี เล็กอุทัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เขต3พรรคเพื่อไทยครับ ขอสไลด์ขึ้นด้วยนะครับ ท่านประธานครับปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนั้นมีความละเอียดอ่อน ซับซ้อนและมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับบุคคลที่มีความใกล้ชิดกันในครอบครัว ตามนิยามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติครับคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพุทธศักราช 2550 ที่กินความหมายเกินไปกว่าคู่สมรสตามนิตินัย และประเด็นสำคัญที่ท่านผู้ชี้แจงครับต้องมารายงานให้รัฐสภาของเรารับทราบตามมาตราที่ 17 ในวันนี้ ยิ่งเป็นการแสดงให้เห็นครับว่า ความรุนแรงในครอบครัวเป็นประเด็นที่ใหญ่ ที่ต้องให้ความสำคัญเพราะจะมีกฎหมายสักกี่ฉบับกันครับที่กำหนดให้ท่านต้องกลับมารายงานสถานการณ์ให้สภาได้ทราบถึงสถานการณ์และมาตรการในการแก้ไขปัญหาเป็นประจำทุกปี และจากที่ผมได้ศึกษาครับรายงานสถานการณ์ด้านความรุนแรงประจำปี 2563 ถึง 2564 จึงอยากขอร่วมอภิปรายซักถามครับในครั้งนี้ด้วย ก็จากสไลด์นะครับผมมีประเด็นและก็มีตัวเลขเชิงสถิติ 3 ด้านนะครับเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงในครอบครัวของประเทศไทยที่อยากแสดงให้ดูครับ ในสไลด์แรกนี้นะครับ เป็นสถิติความรุนแรงในครอบครัวในรอบ 7 ปีระหว่างปีงบประมาณ 2559 ถึง 2565 จำนวนทั้งสิ้นนะครับ 11,617 ราย เฉลี่ย 1,660 รายต่อปี หรือเฉลี่ย 138 รายต่อเดือน หรือเฉลี่ย 5 รายต่อวัน ซึ่งจากข้อมูลนี้ครับมาจาก เว็บไซต์นะครับของ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวซึ่งพอมาเปรียบเทียบกับในเอกสารแล้วข้อมูลไม่ตรงกันตัวเลขไม่ตรงกันผมก็เลยมีคำถามครับว่าสรุปแล้วเราควรจะต้องใช้ตัวเลข จากแหล่งข้อมูลไหนกันแน่ถึงจะถูกต้องครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ข้อมูลทั้งสองแหล่งครับเป็น ในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือ ความรุนแรงนั้นไม่ได้มีแนวโน้มที่ลดลงแต่มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเหมือนกันทั้งคู่ สไลด์ต่อไปด้วยครับ ในขณะที่ครับปัจจัยกระตุ้นที่ก่อให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวเป็นเหมือนที่ เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้อภิปรายไปครับ ยาเสพติดสุราความหึงหวงการหย่าร้างสุขภาพจิต แล้วก็ความตึงเครียดของทางเศรษฐกิจโดยปัญหาหลักๆปัจจัยหลักๆเลยนั่นก็คือเรื่องของยาเสพติดและก็สุรา ปัจจัยต่อไปครับสไลด์ต่อไปครับ และเมื่อผมลองมาค้นถึงระดับประเทศระดับจังหวัดครับรวมทั้งประเทศนี้มีสถิติผู้ใช้บริการบ้านพักเด็กและครอบครัวในปีงบประมาณ 2565 อยู่ถึง 24,654 ราย อันดับหนึ่งอยู่ที่ภาคกลาง 7,000 กว่ารายครับแล้วก็มาภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคตะวันออก และพอมาค้นในระดับจังหวัด เป็นที่น่าตกใจครับว่า5อันดับสูงสุดของประเทศที่มีสถิติผู้ใช้บริการบ้านพักเด็กและครอบครัวนั้นก็คือขอนแก่น 1,260 รายและมีอุตรดิตถ์จังหวัดของผมเองอยู่ที่ 1,108 ราย จากสถิติครับท่านประธาน จากการค้นคว้าย้อนหลังพบว่าสถิติการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนั้นไม่ได้มีแนวโน้มที่ลดลง แต่ในอีกมุมหนึ่งครับตามหลักการของ Iceberg Model หรือทฤษฎีภูเขาน้ำแข็ง สถิติที่เราเห็นนั้นอาจเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาเล็กๆของยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาเท่านั้นเองครับ หรือกล่าวได้ว่าการรายงานสถิติดังกล่าวของท่าน เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ถูกตรวจพบและมีการรายงานบันทึกไว้เท่านั้น แต่ยังอาจมีความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นจริงอีกมากครับที่ไม่สามารถตรวจพบหรือไม่มีการบันทึกเอาไว้โดยหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นฐานขนาดใหญ่ของภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้ผิวน้ำ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าจะมีขนาดหรือปริมาณอยู่อีกมากน้อยเพียงใดครับ และที่สำคัญเราไม่ได้มีวิธีการในการจัดเก็บข้อมูลมากเกินไปกว่าการจัดทำโดยหน่วยงานของรัฐ แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ ในทางที่ดีนะฮะ ก็อาจเป็นแนวโน้มที่แสดงให้เห็นครับว่าภาครัฐหรือผู้ถูกกระทำได้ให้ความสำคัญต่อปัญหานี้ทำให้มีการรับแจ้งและการเข้าถึงกลไกของการดูแลของหน่วยงานของภาครัฐมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นครับนี่จึงเป็นทั้งข้อกังวลและข้อสงสัยของผมครับว่าจริงๆแล้วตัวเลขสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัวณปัจจุบันนั้นอยู่ที่จุดไหนกันแน่ครับ ขอสไลด์ถัดไปครับถูกแล้วครับ สำหรับข้อสังเกตในมาตรการที่รายงานเสนอมานะครับผมขออภิปรายเพิ่มเติมเพื่อร่วมเสนอแนวคิดและแนวทางในการปรับและนำเสนอรายงานให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ท่านประธานครับในมุมมองของผมนั้นปัญหาความรุนแรงในครอบครัวมีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องหลายประการครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโครงสร้างของสังคมไทยที่ผ่านมา ซึ่งถูกทำให้เชื่อครับว่าปกติแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยเป็นใหญ่ในครอบครัว ทำให้โครงสร้างและบทบาทในครอบครัวจะนำโดยผู้ชายและมักปลูกฝังให้ผู้หญิงต้องอดทน แต่ในประเด็นนี้จากการศึกษาหลายๆชิ้นครับจะพบว่าถ้าผู้หญิงมีการศึกษามีการเคารพในตัวเองและผู้หญิงสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ทั้งในมิติทั้งเศรษฐกิจและสถานะทางสังคม จะลดความรู้สึกว่าต้องอดทนลงได้ และเป็นพื้นฐานสำคัญในการคลี่คลายปัญหานี้ ดังนั้นครับ ผมจึงอยากทราบว่าท่านได้มีมาตรการในการปลูกฝังเรื่องเหล่านี้ให้กับผู้หญิงและเด็กผู้หญิงอย่างไรบ้าง รวมถึงองค์กรที่ทำงานในด้านนี้ได้มีการประสานการทำงานให้เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันอย่างไร จริงๆผมทราบครับว่านอกจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยังมีอีกหลายหน่วยงานและองค์กรพัฒนาเอกชนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ แต่เหมือนว่าการสร้างทิศทางเพื่อให้เห็นภาพรวมของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้นยังไม่มีความชัดเจนเท่าที่ควร ในประเด็นถัดไปครับการไม่มีความตระหนักร่วมกันของคนในสังคมและการขาดการให้การศึกษาครับเนื่องจากปัญหาสำคัญของความรุนแรงในครอบครัวนั้นมักถูกมองว่าเป็นเรื่องน่าอายครับ ไม่ควรนำออกมาในครอบครัวออกจากครอบครัว หรือคำกล่าวที่ว่าความในอย่านำออกความนอกอย่านำเข้า แต่ความเชื่อแบบนี้กลับทำให้สังคมไม่ได้ตระหนักถึงความเป็นจริงของความรุนแรงของปัญหา ผมจึงเห็นว่าควรมีการรณรงค์เรื่องนี้อย่างจริงจังครับและสร้างกลไกในชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการให้การศึกษา รวมถึงการรณรงค์ให้สังคมร่วมแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นในทุกระดับ ผมทราบว่าตอนนี้ทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้สร้างผู้ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนอย่างมากมายครับตามพรบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพุทธศักราช 2562 ที่สามารถไปตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยที่ชุมชนได้น่าจะลองเอาพิจารณา ดูว่าความช่วยเหลือนี้จะช่วยเหลือได้ขนาดไหนนะครับ อีกสองประเด็นครับท่านประธาน นั่นคือเรื่องของปัจจัยด้านเศรษฐกิจซึ่งต่อไปเราจะมีรัฐบาลใหม่แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในอนาคตจะช่วยลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัวลงได้ โดยสรุปครับสุดท้ายครับผมทราบดีว่าเรื่องนี้ครับไม่สามารถแก้ไขได้ในระยะสั้น เนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่างที่จะต้องควบคุมครับแต่เราก็ควรมีการหาทิศทางพร้อมกับกำหนดผลลัพธ์ที่กำหนดให้ชัดเจนมากกว่านี้ ดังนั้นผมขอความกรุณาท่านผู้ชี้แจงครับหากเป็นไปได้ช่วยส่งข้อมูลโครงการและงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาความรุนแรงตามพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวพุทธศักราช 2550 เพื่อที่สภาแห่งนี้ครับจะได้เห็นและรับทราบครับว่าจะช่วยท่านปรับแก้หรือสนับสนุนโครงการหรือมาตรการอย่างไรได้บ้าง เพื่อให้เกิดการแก้ไขและป้องกันปัญหาความรุนแรงอย่างเป็นรูปธรรมครับไม่ใช่แค่การรับรู้ข้อมูลผ่านเพียงตัวเลขเท่านั้นครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป ท่านกันตพลดวงอ